พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงสมรรัตนศิริเชฐ พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงสมรรัตนศิริเชฐ เป็นพระราชธิดาพระองค์ที่ 3 ในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ประสูติแต่เจ้าจอมมารดาเที่ยง เมื่อวันศุกร์เดือนอ้ายขึ้น 8 ค่ำปีชวด จุลศักราช 1214 ตรงกับวันที่ 19 พฤศจิกายน พ.ศ. 2395 เป็นพระราชธิดารุ่นแรก หนึ่งในสามพระองค์ที่ได้รับพระราชทานสร้อยพระนาม โดยอีกสองพระองค์ได้แก่ พระเจ้าลูกเธอพระองค์เจ้ายิ่งเยาวลักษณ์ อัครราชสุดา พระเจ้าลูกเธอพระองค์เจ้าทักษิณชา นราธิราชบุตรี นอกจากนี้พระนามของทั้งสามพระองค์ยังสอดคล้องกันโดยเรียงลำดับพระชันษา ได้แก่ พระองค์เจ้ายิ่งเยาวลักษณ์ พระองค์เจ้าทักษิณชา พระองค์เจ้าโสมาวดี ทั้งนี้พระองค์มีศักดิ์เป็นพระญาติของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากุณฑลทิพยวดี โดยพระองค์สืบเชื้อสายมาจากนายจำปา ณ เวียงจันทน์ ซึ่งเป็นญาติของเจ้าจอมมารดาทองสุขในรัชกาลที่ 1 พระธิดาของพระเจ้าอินทวงศ์แห่งเวียงจันทน์ ในพระราชพิธีฉัตรมงคล ปี พ.ศ. 2446 ซึ่งเป็นวาระที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงครองสิริราชสมบัติครบ2เท่าของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระบรมชนกนาถ พระองค์มีพระราชดำริที่จะยกย่องพระราชธิดา พระองค์ใดพระองค์หนึ่ง ในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ขึ้นเป็นเจ้าต่างกรม เพื่อเป็นการระลึกถึงพระเดชพระคุณ และมีพระบรมราชโองการดำรัสสั่งให้สถาปนาพระเจ้าพี่นางเธอพระองค์เจ้าโสมาวดี ศรีรัตนราชธิดาขึ้นเป็นพระองค์เจ้าต่างกรม มีพระนามตามจารึกพระสุพรรณบัตรว่า พระเจ้าพี่นางเธอกรมหลวงสมรรัตน์สิริเชษฐ์ เมื่อปี พ.ศ. 2446 พระเจ้าพี่นางเธอพระองค์เจ้าโสมาวดี ทรงดำรงตำแหน่งอธิบดี บังคับบัญชาการรักษาพระราชวังฝ่ายใน และทรงดูแลกรมโขน อีกทั้งยังรับอภิบาล สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิศ สยามกุฎราชกุมาร อีกทั้งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ยังโปรดเกล้าให้พระองค์ทรงดูแลรักษากุญแจพระบรมมหาราชวังชั้นใน มาตลอดรัชกาล ต่อมาพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงสมรรัตน์สิริเชษฐ์ ได้กราบบังคมทูลลาออกไปประทับณวังวรดิต ซึ่งเป็นวังของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ซึ่งเป็นพระอนุชาต่างพระมารดา และเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน เนื่องจากเจ้าจอมมารดาเที่ยง เป็นพี่สาวของเจ้าจอมมารดาชุ่ม พระมารดาของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงสมรรัตน์สิริเชษฐ์ ทรงดำรงตำแหน่งเป็นองกุลเชษฐ์แห่งพระบรมวงศานุวงศ์ ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นเวลายาวนานเกือบ 18 ปี ตั้งแต่วันที่ 28 กันยายน พ.ศ. 2456 ต่อจากพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าแม้นเขียน พระปิตุฉา ตราบจนสิ้นพระชนม์ณวังวรดิต เมื่อวันอังคารเดือน 6 แรม 4 ค่ำ ปีมะแม ตรีศก จุลศักราช 1293 ตรงกับวันที่ 5 พฤษภาคม พ.ศ. 2474 สิริพระชันษา 78 ปี 167 วัน มีพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพ เมื่อวันที่ 14 มีนาคม พ.ศ. 2476 ณ พระเมรุ วัดเทพศิรินทาวาส พระอิสริยยศ พระเจ้าลูกเธอพระองค์เจ้าโสมาวดี ศรีรัตนราชธิดา พระเจ้าพี่นางเธอพระองค์เจ้าโสมาวดี ศรีรัตนราชธิดา พระเจ้าพี่นางเธอกรมหลวงสมรรัตน์สิริเชษฐ์ และพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงสมรรัตน์สิริเชษฐ์ พระองค์ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุดของตระกูลต่างๆ ดังต่อไปนี้ เครื่องขัตติยราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่งมหาจักรี บรมราชวงศ์ เครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นโบราณมงคลนพรัตนราชวราภรณ์ เครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าชั้นที่ 1 ปฐมจุลจอมเกล้า เหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลที่ 4 ชั้นที่ 2 เหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลที่ 5 ชั้นที่ 1 เหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลที่ 6 ชั้นที่ 1 เหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลที่ 7 ชั้นที่ 1